Nerd Review
Don't worry, there's lots more bad things coming. Perhaps. Perhaps. Spoiler alert! Spoiler alert!
Cruella นะเป็นเรื่องราวของเอสเตล่านะเกิดขึ้นมาในบ้านใหญ่ๆและเกิดมีภาวะแบบว่าผมสองสีตั้งแต่เด็กนะต้องเขาเรียกไปอยู่ในโรงเรียนประจำแล้วก็สุดท้ายก็มีปัญหากับชาวบ้านนะว่าตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแล้วก็จับพลัดจับผลูกลายเป็นว่าแม่ตายนะฮะ
อืม อืม อืม
แม่ตายนางก็เลยต้องอาศัยกับโจรสองคนนะฮะซึ่งต่อมาก็กลายเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี้นะฮะ
อืม อืม
แต่ประเด็นคือพอ3คนนี้เนี่ยคือทำงานเนี่ยหลักๆเนี่ยเป็นโจรแต่ส่วนตัวของเอสเตล่าเนี่ยเขามีความใฝ่ฝันที่อยากเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์
อืม
เขาก็เลยต้องการที่จะตามฝันแต่ในขณะเดียวกันเขาดันไปเขาเรียกว่าการตามฝันของเขามันก็จะไม่ได้ง่ายอะเนาะก็ต้องไปทำงานให้กับผู้หญิงที่เป็นแฟชั่นไอคอนนะก็ชื่อบารอนเนสสุดท้ายก็
อืม แสดงโดยเอมมาทอมสัน
แสดงโดยเอมมาทอมสันแล้วก็มีเขาเรียกว่าเรื่องราวที่ทำให้หัวกดก้นขวิดกันไปวุ่นวายกันไปนะฮะนางก็เลยแสดงตัวตนออกมาอีกตัวตนหนึ่งนั่นก็คือ
อืม อืม ครับ
Cruella นะซึ่งเป็นตัวตนที่เขาเรียกว่ามีความ dark กว่ามีความถึงลูกถึงคนมากกว่าแล้วก็ต้องการที่จะใช้ชีวิตสองหน้าในการที่จะสร้าง
อืม อืม
identity ทางแฟชั่นของตัวเองในขณะเดียวกันก็ต้องตามหาว่าใครคือคนที่เป็นตัวการในการจัดการกับแม่ของตัวเองประมาณนี้
ครับผม
ก็จริงๆแล้วเนี่ย Cruella เนี่ยเป็นตัวละครในภาพยนตร์นะการ์ตูนเด็ก
ก็สมัยเราเด็กๆเลยแหละ
101 Dalmatian
ดาเมเชียน
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหมาดัมเมเชียนแม่งดุชิบหายเลยนะครับผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์เขาว่าที่บ้านญาติเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งนะ
อืม ใช่ เออ
จริงๆมันก็ไม่ได้ดุแบบแห่นะแต่มันก็ตะกุยเอาเรื่อง
เออ แต่มันแอบเอาจริงๆนะถ้าเกิดใครโตมากับการดู101 Dalmatian จะรู้สึกแปลกๆหนึ่งกับการเห็นหมาดัลเมเชียนในเรื่องนี้แม่งดุแต่ความจริงอะผมจำได้ธรรมชาติของมันอะมันเป็นหมาดุ
คุณด้าเคยเล่าให้ฟังว่าดัมเมเชียนงับคอคุณด้าขาดเลย
ไอ้ไม่ถึงขั้นนั้นโอ้คอขาดกูไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น
อ่ะเป็นยังไงบ้าง Cruella สำหรับคุณด้าเซอร์ไพรส์ไหมคืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยถูกไหม
เฮ้ย เซอร์ไพรส์
ก็เลยเซอร์ไพรส์ถูกไหมฮะเป็นไงบ้าง
เซอร์ไพรส์อยู่คืออย่างนี้ผมจะเล่าอย่างนี้ผมอะความทรงจำกับผมที่มีกับ101 Dalmatian อะถ้าเกิด
คุณดูเหรอ
ผมเคยดูทั้งสองเวอร์ชันแล้วผมดูแต่ผมจะได้ดูเวอร์ชันภาพยนตร์ที่เป็นเกลนโคลสแสดงก่อนแล้วก็ความทรงจำเลือนรางผมจำได้ว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่เหมือนกับว่ามันผูกเรื่องที่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงคู่หนึ่งได้มาคบหากันตกหลุมรักกันเพราะหมาดาลเมเชียนได้
อ่า
มีความแบบนึกออกไหม
มึงหมาเขาเอากันเนี่ยมึงก็พูดได้ว่าหมามัน
ไม่
จีจ๋ากัน
แต่มันเป็นเหมือนกับสื่อรัก
สื่อรักแต่คุณไม่ต้องมาเซ็นเซอร์หรอกหมาได้กันไอ้เหี้ย
สื่อรัก ก็ นึกคำอยู่ไงนึกคำอยู่ไงมันเป็นสื่อรักแล้วก็มันก็เกิดเรื่องราวซึ่งมันก็ทำให้ตัวละครของ
<laughs>
Cruella เนี่ยมันโดยพื้นฐานของนางอ่ะนางเป็นคนที่ถือว่าจิตวิปริตมากแล้วก็เป็นคนที่ชื่นชอบคลั่งไคล้กับการเอาขนสัตว์
อ่า มาทำเสื้อผ้า
มาทำเสื้อผ้าแล้วนางแบบเป็นคนบ้าขาวดำมากก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเอาหมา มาทำเป็นเสื้อขนสัตว์ซึ่งถ้าเกิดเป็นหนังก็ฉบับหนังอันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้พล็อตประมาณนี้ความจริงมันมี
อ่าโอเค
102 Dalmatian แต่ผมไม่ได้ดูไม่รู้ว่าเพราะอะไรผมถึงไม่ได้ดูนะแต่ไม่ได้ดูจนถึงวันนี้ส่วนเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ยมันจะย้อนกลับไปโอ้ปียุค 60 แถวๆนู้นอ่ะ
เดี๋ยวนะ60 เลยเหรอ
ซึ่งมันเก่ามากแต่ผมก็เคยดูแล้วก็
อ๋อคุณอายุเท่าไหร่เนี่ย60
ไม่ใช่มึงสมัยนี้มันขอโทษนะฮะ VCD สมัยนั้น VCD ก็มีไหมล่ะ
แกล้ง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  <laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
แต่ก็เคยดูแล้วก็นั่นแหละมันความทรงจำมันก็ค่อนข้างเลือนลางแต่รู้ว่าพล็อตหลักอะมันคืออย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้
เออมีตัวร้ายตัวดี
ตัวร้ายตัวดีชัดเจนขาวดำอะไรอย่างนี้นะมาคุยถึง
หมาเป็นตัวดีเออ
Cruella เนี่ยเซอร์ไพรส์สำหรับผมเพราะว่าหนึ่งคือผมก็ไม่ค่อยจะไปตั้งเพดานเท่าไหร่กับหนังที่มาจากการเอาตัวละครดั้งเดิมมาเปลี่ยน
เออ มาเปลี่ยน position
มาสร้างใหม่ อ่ะมันมีสองแบบใช่ไหมมาสร้างใหม่ก็หนึ่งแหละมาสร้างใหม่ที่หมายถึงว่าก็คือรีเมค
อืม เออรีเมค
ยึดคงเรื่องเดิม
อ่า
อ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นวิธีการที่เหมือนกับที่ Maleficent ทำก็คือ
retelling
ปรับ
มาเล่าใหม่
มาเล่าใหม่มีบริบทบางอย่างที่ยังเหมือนเดิมแต่ก็มีบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปเพื่อให้มันตรงกับจะเรียกว่าตรงจริตกับตรงกับยุคสมัยอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ซึ่งผมว่าอันนี้ผมพูดก่อนว่าในมุมของ
ใช่ จริตคนยุคใหม่ อืม
Maleficent เนี่ยผมเฉยๆถามว่าแนวคิดดีไหมในการที่ปรับบริบทแล้วก็เกิดรสชาติใหม่ๆอ่ะก็ดีแต่ผมก็แค่รู้สึกว่าผมอาจจะเป็นคนเบื่อเบื่อ
อืม
fairy tale แหละจริงๆผมเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันยังอิง
ใช่ เข้าใจ
fairy tale อยู่มันก็จะอาจจะ
ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้แฟนซีกับมันมาก
มันไม่ได้แฟนซีมันมาอยู่ในวัยที่ผมไม่ได้อินกับเรื่องอะไรแบบนี้แล้วนึกออกปะ
เออไม่ฝันไม่ไวฝัน
อะไรอย่างเงี้ยอะแต่
อ่า
Cruella เนี่ยแม่งมันเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง Cruella เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบอยู่ในยุคสมัยที่ถามว่าใกล้เราไหมก็ไม่ใกล้เราอยู่ดีอะแต่มันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจับต้องได้มากกว่าสิ่งที่เป็นแฟนตาซีขนาดนั้นอะ
อะไรคุณจับอะไรได้
จับต้องหมายถึงว่ายุคสมัยเรื่องราวเกิดขึ้น
<laughs> เออ
ในสิ่งที่เราคุ้นตาสถาปัตยกรรมนู่นนี่นั่นนึกออกไหมให้มันเล่าแบบ
อ่า เออเออ คุณจับเอมม่าทอมสันไปมันอย่ามายุ่งกับสโตนของผม
detail อะ ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้เกี่ยวเรื่องนี้ไง
<laughs> โอเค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 
ผมรู้สึกว่าโอเคมันมีสิ่งบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าตัวละครนี้กับความรู้สึกของเราเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันใกล้เคียงกว่าความเข้าใจกับเรื่อง
เออ
Maleficent นึกออกปะ
อื
แล้วพอมันเป็นเอมมาสโตนซึ่งโดยดีกรีดารา
ม ดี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 พูดดีๆ
ของนางเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วผมไม่จะไม่ว่าไม่ด่าอะไรทั้งนั้น
<laughs> เออ เออแน่นอน
คนรักของคุณนี่
ให้มันรู้ซะบ้างเออโถ
คนรักของคุณใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวกูโดน
เนี่ยพูดต่อหน้าเนี่ย
<laughs> กูโดนโดนัทฆ่า
คนรักของคุณ
<laughs> ก็โอเคสนุกใช่ไหม
สนุกสนุกเซอร์ไพรส์เลยแล้วก็อาจจะด้วยความที่คาดหวังไม่เยอะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีหลายอย่างที่มันดีนะ detail ดีงาน art direction ดี
แฟชั่น คุณรู้ไหมว่าแฟชั่นนี่มัน detail มันลึกมากเลยนะ
โอ้ยลึกลึก
ชุดบางชุดนี่เป็นของมีชาแนลมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเออหลายตัวมันมีหลายเรื่อีง
ม คนนึงเป็นดีไซเนอร์ดังมากอะแต่ผมมาดูสารคดีหรือดูอะไรสักอย่างที่เป็นเบื้องหลังมาแล้วก็
เออยังไงต่อ
แต่ลืมแต่คนนี้ดังเลย
อ่ามาเป็นไร มาช่วยทำเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่เป็นแรงบันดาลใจ inspiration
อ่
ซึ่งถ้าเกิดหนังเรื่องนี้ดูเอาแฟชั่นอ่ะผมว่าดูเอาแฟชั่น
เออแฟชั่น
แฟชั่น ดูเอาแฟชั่นเนี่ยเอาจริงๆก็ถือว่าคุ้มตานะ
เขาเรียกดูเอางาน
แต่ประเด็นคือ
production
production อย่างงี้คุ้มก็คุ้มตาอยู่
ใครผู้กำกับครับ
เคกเกลิสปี้ครับ
เขาทำเรื่องอะไรมาก่อน
เคกเกลิสปี้เขาเคยทำ I, Tonya แล้วก็
โอเคน่าสนใจ นะ
Lars and the Real Girl เออหนังของพี่ไรอันกอสลิง
อ่าอ่าอ่า โอเคเคยคอสซิ่ง
นะฮะ
ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่ทำ I, Tonya แล้วมาทำเรื่องนี้มันได้กลิ่นเดียวกันเลยนะ
ใช่จริตจริตได้เลย
การ จริตมันมีความคล้ายๆกันการที่มีช็อตโลกจริงมีช็อตโลกฝัน
เออ อืม อืม
แล้วผมคิดว่าก็ถ้าชมผู้กำกับก่อนผมรู้สึกว่าเขา balance ความการ์ตูนความ cartoonist ของหนังอะ
อืม
กับความเป็นโลกจริงได้ค่อนข้างจะ smooth สำหรับผมนะ
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบดูอะไรที่มัน fairy tale อยู่แล้ว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพอดูอะไรแบบนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาทำมาได้ดีเพลินแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าจะถามว่าอะไรคือจุดบอดของหนังเรื่องนี้อาจจะเป็นความ
อืม
continue ของตัวละครบางตัวก็คือตัวละครที่เป็นเพื่อนกับนางเอก
อื
คือมันมีกิมมิคตรงนี้นิดนึงอยู่คือตอนที่เป็น
ม อืม
Cruella ที่เป็นแก๊ง101 Dalmatian 90เนี่ย
อืม
Cruella เป็น boss มาก boss แบบเป็นป้าแก่ๆที่มีลูกน้องโง่ๆสองคนอะ
อ่าฮะ
feel มันคืออย่างนั้นน่ะมันคือแบบ
อืม
Home Alone น่ะเข้าใจป่ะ
อืมใช่เออ
แต่พออันเนี้ยคุณไปใส่ emotional depth ให้กับ3ตัวละครเนี้ย
อืม
คุณวางไว้ดีมากนะผมเข้าใจตัวละครที่เป็นผู้ชายเลยที่ไม่
ไอ ตัวแจสเปอร์ป่ะตัวสูงๆป่ะ
แจสเปอร์ใช่คือผมเข้าใจตัวละครที่เป็นผู้ชายคือแจสเปอร์เลยคือแจสเปอร์เป็นคนที่รักเพื่อนแล้วก็เป็นคนที่มีความเมตตามี
อ่าฮะ อืม
empathy สูงมาก
อืม
ดังนั้นการที่แจสเปอร์เนี่ยในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นตัวละครที่
อืม
empathy ต่ำลงแล้วก็เหมือนทำอะไรแย่ๆได้มากขึ้นเนี่ยมันไม่ make sense
อืมอืมอืม
ในประการทั้งปวงเลย
เข้าใจ
คือหนังมันทำมาดีเกิน
อืม อืม
มันดีจนเรารู้สึกว่า Cruella เป็นคนเลวไม่ได้อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะ
อ่าฮะ
เรื่องที่สองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแจสเปอร์กับ Cruella เนี่ยมันมีพื้นที่ที่น่ารักอยู่ซึ่งมันหนามากถ้าคุณทำภาค2เนี่ยแล้วคุณต้องการที่จะเอา Cruella กับ The Gang of Three 3คนเนี้ยเพื่อที่จะไปในทิศทางต่อไป
อ่าฮะ
หรือว่าในไปทิศทางใหม่อะนะ
อ่าฮะ
คงจะไปได้ทางเดียวไปในทิศทางที่เป็น101 Dalmatian ผมว่ายากมากคือเอางี้เอา101
ใช่
Dalmatian ไปโยนทิ้งขยะเลยแล้ว retelling หนังเรื่องนี้ใหม่เลย
เออ ใช่
แล้วตอนจบของ101 Dalmatian อาจจะกลายเป็นตอนจบที่มัน perfect หรือมันน่ารักหรือมันมีอะไรที่มันแตกต่างจาก
เออ
original ปี 90 ปี 60 อะไรของคุณอ่ะก็เป็นได้
เออเออ ใช่ผมมองว่าเอาจริงๆนะพอหนังอะ
อันนี้คือจุดเดียวที่ผมมีประเด็น
เข้าใจ คือตอนเนี้ย Cruella เนี่ยผมมองในมุมผมนะ ผมมองว่าโอกาสที่จะกลับไปเชื่อมให้มันเหมือนกับที่101
เออ
Dalmatian เคยเป็นไปไม่ได้ยากเหมือนกันเพราะว่า
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือศูนย์นะสำหรับผมนะ
คือน้อยมากอ่ะเว้นแต่ว่ามันต้องมีแรงจูงใจอะไรสักอย่างที่ดาวเมเชียนทำให้นางรู้สึกเริ่มไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือมันยากอ่ะคือคุณไม่ชอบหมาได้แต่ประเด็นคุณต้องดูเรื่องนึงเลยคือแจสเปอร์รักหมามาก
เออ เออ หนึ่ง อ่า อ่ะถ้าเกิดลากเส้นจริงๆนะหนึ่งคือนางอะเลี้ยงหมามาแต่เด็ก
อันนี้คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่หนึ่งนะเนี่ยไอ้คนรักหมาหนึ่งตัวไม่มีทางจะเกลียดหมาตัวอื่น
อ่า ใช่รักหมา
อันนี้เป็นเรื่องยากมาก
รักหมาแล้วหนึ่งนะสองคือแกก็ต้องไปแบบมีช่วงหนึ่งที่แกต้องไปผูกพันกับดาเมเชียนจนถึงจุดหนึ่งอะที่ดาเมเชียนมันเริ่มโอเคกับนางอะ
อ้าวเนี่ย เห็นไหมไออะไรตรงเนี้ยคือเอางี้ไอเรื่องดาเมเชียนตัดทิ้งไปเลยผมบอกเลยว่าถ้ารักหมาหนึ่งไม่มีทางจะเกลียดหมาอื่น
อืม อ่าฮะ ใช่
ไม่มีทางดังนั้นหมายความว่าการที่คุณจะพาตัวครูเอล่าไปต่ำตมอ่ะ
เออ เออถูก
เข้าใจไหมอันนี้ก็พูดตรงๆพาไปต่ำตมเนี่ยคือแทบจะปิดประตูไปเลยยกเว้นแต่ว่ามันต้องมี
ถูก
something happen คือมันต้องแย่มากจริงๆซึ่งตอนนี้ตัวละครที่ผูกสัมพันธ์กับครูเอล่าที่จะทำให้ครูเอล่าบ้าพอที่จะกลับมาเป็นคนฆ่าหมาเนี่ย
ใช่ อืม
มีแค่2ตัวก็คือแจสเปอร์กับ
ฮอเรส
ฮอเรสถ้า 2คนนี้เป็นอะไรไปโอเคเพราะดาเมเชียนอันนี้จบซึ่งมันก็จะเป็นการตัดขาช่วงเวลาที่2คนนี้จะมาทำเลวให้ครูเอล่าอีกคุณเห็นไหมเพราะว่าอะไรเพราะความสัมพันธ์ระหว่างคนน่ะกับตัวครูเอล่าเองตอนนี้เหลือแค่2คน
อืม อืมถูก อืม
ที่สนิทตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นครูเอล่าภาค2เนี่ยที่เขามีแผนว่าจะทำกันนะฮะ
เออ ใช่ใช่
มันจะต้องมี direction ที่ไม่ใช่แบบนี้ละเราปิดประตูตายกับ101ดาเมเชียนเลยเราจะเล่าเรื่องครูเอล่ายาวๆเลย
เออ
ผมคิดว่านี่คือ direction ที่เขาจะไป
ใช่ซึ่งมันสนุกนะ
ซึ่งมันสนุกใช่
ใช่ผมมองว่ามันกลายเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องราวของแก๊งอาชญากรรมที่มันมีเรื่องของแฟชั่นผสมซึ่งมันสนุก
เรียกแฟชั่นอาชญากรรม อ่ะซึ่งเดี๋ยวผมเล่านิดเดียวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแฟชั่นพังความพังมันมาจากไหนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าฮะ
ซึ่งจุดกำเนิดของวัฒนธรรมพังเนี่ยมันมาจากที่อังกฤษแฟชั่นสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีความมีขนบฝรั่งเขาจะมีหมวกนะ
อืม อ่าฮะ
อังกฤษเนี่ยฝน3วันแดด2วันอะไรคือมันจะเป็นอากาศเกาะ
เออเออ ใช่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 
นะฮะก็จะมีหมวกนะฮะก็จะมีร่มนะฮะก็จะมีโค้ทใหญ่ๆนะฮะก็คือคนอังกฤษจะแต่งตัวเชยมากแล้วก็คราวนี้เนี่ยอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของระบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
monarchy
มูราคี
นะครับ monarchy นะครับมันเป็นพวก
อ่าฮะ
royal เป็นพวกกษัตริย์จะมีงานปาร์ตี้แบบหลุยราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนชายขอบเป็นคนที่ชนชั้นกลางถึงล่างนะชนชั้นแรงงานเนี่ย
อืม อืม
เขาก็ต้องการที่จะแต่งตัวแหกขนบแหกธรรมเนียมนะก็จริงๆไอดอลของแก๊งนี้เลยก็จะเป็นพวก
อืม
วงพังร็อกSex Pistols ก็เลยทำให้เนี่ยแฟชั่นใน Cruella เนี่ยมันจะมีความพังเยอะมากมันจะมีความเป็นขบถมีการทำผมสีมี เสื้อหนังที่มันมีการสเปรย์มีฉีดใส่สีใส่อะไรอะไรพวกเนี้ยมันคือวัฒนธรรมพังประมาณนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าให้เล่าว่า
เออ อืม
Cruella อยู่ตรงยุคไหนของแฟชั่นเนี่ยมันเป็นยุคที่กำลังจะจ้ำจากยุคที่มันเป็นชุดแบบ traditional มากๆให้กลายเป็นยุคที่มันเป็นแฟชั่นแบบไร้กรอบ
อืม มันก็ชัดเจนนะในหนัง Cruella มันก็ comparison ระหว่างความเป็น traditional กับการปรับเปลี่ยนยุคสมัยอ่ะจะว่านิยามพังก็ถูกต้องอย่างคุณต้องว่าแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเติมคำว่า
อ่า
future เข้าไปใน detail ของงาน
ใช่ใช่คือเขาพยายามคือจริงๆมันเหมือนกับเป็นยุคที่จับต้องไม่ได้อะคือมันไม่ได้บอกยุคแบบ
ดีไซเนอร์ เออ อ่าฮะ
exactly ในหนังไงแต่คือสิ่งที่เขาพยายามจะ
อืม
represent คือเรื่องของการที่ Cruella เป็นตัวแทนของอนาคตของแฟชั่น แล้วก็ตัวของ
อืม
Baroness ซึ่งฟังจากชื่อเนี่ย Baroness มันก็เป็นชื่อของผู้หญิงที่เป็น baron ก็มีความเป็น traditional อยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วก็
ใช่
การจัด location อย่างเช่นพวกสี เรื่องของพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆแปะเปลือกตา
อืม อืม
ต้องกินปลาแบบไหนอะไรเงี้ยไอความเยอะตรงเนี้ยมันอยู่ในพวกชนชั้นสูงอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกัน
อ่าฮะเออ เออ ใช่
Cruella นี่คือแดกเหี้ยอะไรก็ได้ทำเหี้ยอะไรก็ได้
ใช่ใช่ชอบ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 การเล่น
นะฮะ
detail ตรงนี้มากอะผมว่า
ใช่ใช่ซึ่งมัน
มันเป็นหนังที่คิดคือพูดตรงๆเลยว่าในบรรดาหนังของดิสนีย์ที่เป็นการ
adaptation
adaptation จากพื้นฐานดั้งเดิมที่เรารู้จักกันมาเนี่ย
การ์ตูน อืม
ผมว่า Cruella นี่ฉีกสุดกล้าสุด
ผมว่าไอ้ความฉีกสุดกล้าสุดมันก็มากับ
อืม
ข้อเสียที่ตามมาอย่างที่เราเล่าไปตอนแรก
อ่าใช่ถูกต้อง
ว่าการที่จะเอา Cruella ไปเชื่อมกับ101 Dalmatian เป็นไปไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเชื่อมจะทำจริง ๆ นะ
เออ
ไม่มีทาง seamless
ใช่
ไอ้คำว่า seamless ของผมคือเชื่อมแบบไร้รอยต่อ
เออ
ทอเต็มผืน
หลับเต็มตื่น
ด้วยชุดเครื่องนอน
ดูไปนอนกัน
<laughs> โอเค อ่ะ ให้คะแนนแค่ Cruella พอนะครับ
ครับ
ไม่ต้องไปมองว่าโอเค อนาคตจะไปไหนนะฮะ
อ่าฮะ
ผมให้แค่ Cruella นะ
ครับผม
ผมให้9 เต็ม10 production design ดีมาก
โอ้
หนังดี การเกลี่ยบทดี
อืม
dimension dynamic ของอารมณ์ dynamic ของตัวละคร
อืม
นักแสดงทุกคนนี่คือแบบให้เลย
ครับผมอาจจะให้น้อยกว่าคุณนะแต่ผมให้ 8.5
คุณได้ เออ อ่า
คือก็โอเคอยู่ใน range ที่ดีอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ผมอ่ะคือยอมรับตรงๆว่านอกเหนือจากสิ่งที่ผมคิดว่าเราได้เกิด expectation แล้วอ่ะการแสดงของเอมมาสโตนผมว่านางเล่นค่อนข้างละเอียดการที่นางจะต้องเล่นเป็นเหมือนกับคนที่มีภาวะทางจิตบางอย่างที่มันไม่ปกติอ่ะเราต้องแบบแสดงออกผ่านสายตาแสดงออกผ่านท่าทางอะผมว่านางเหมือนนางคิดเกินกว่าตัวละครไปนิดนึง
แต่ผมอะรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยไม่มีผลกับผมเลย
อ่า
เพราะผมไม่เคยคิดว่านางอะมีปัญหาทางจิต
อ่าฮะ ไม่มี
ไม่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 หมายถึงว่าผมไม่ปักธงตั้งแต่แรกหมายถึงว่าไม่เพราะผมอะอย่างที่ผมบอกไงผมไม่รู้เรื่อง101เลย
เข้าใจ โอเค
ผมลืมหมดละ
แต่อืม
แต่ พอเราไม่รู้ว่า Cruella มีปัญหาทางจิตอะคือผมอะไม่ได้รู้สึกว่าเอมมาสโตนอะเล่นเต็มไม่เต็ม ผมคิดว่าเอมมาสโตนเนี่ย go with the flow นะ
อ่าใช่
มันก็คือตัว character มันต้องเป็นอย่างนั้นน่ะเออหมายถึงว่ามันเป็นอย่างอื่นไม่ได้อะเออ
อ่า อืม ไม่หรอกเราก็พูดในกันในเชิงแบบคือนางอาจจะมีจุดหนึ่งที่นางอาจจะคิดเกินบทไปนิดนึงอะผมว่านะแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันคือแง่ดีนะ
ใช่โอเคประมาณนี้ 9 8.5
เออนะโอเคแต่ 8.5แต่ผมตัดคะแนนนิดนึงผมว่าเพลงอะเอาจริงผมอยากจะชมเพลงนะแต่ผมรู้สึกว่าบางทีก็ใส่มาผิดจังหวะนิดนึง
คุณอยากได้เพลงดีกว่านี้
ล้นไปนิดนึงล้นไปนิดนึงคือเรื่องเพลงเลือกดีนะเลือกให้มันเป็นแบบเพลงแบบอังกฤษมีความพังมีความแบบยุคสมัยอะไรเงี้ยผมว่าคนเลือกเพลงอะเลือกโอเคออกมามูใช้ได้เลยแต่ผมรู้สึกว่าบางทีบางจังหวะก็ไม่จำเป็นต้องเฟ้อขนาดนั้นไม่ต้องล้นขนาดนั้นก็ได้
เอ อ อันนี้ผมเข้าใจ
รำคาญนิดนึงแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ detail บางอย่างที่ผมรู้สึกว่าหนังแอบยาวอีกนิดนึง
เออเออ
ผมว่าเล่าดีๆอ่ะ2 ชั่วโมงจบได้อยู่นะครับ